สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมากับสาธิตคือเก่าแล้วพี่น้องมาพี่น้องมาสวัสดีพ่อแม่น้องกับสาธิต
สวัสดีครับพ่อแม่นะผม
เออ
สวัสดีครับ
สาธิตแต่สูงเด้อมือนี้
เออสาธิตไต่สูงพี่น้องมาหยังละมื้อนี้
กะทีมาเปิด ราคากล้วยอยู่
บ้าน
บ้านพ้น
โพน
คุณแพง
แท่งครับ
แพงพี่น้องบ้านโพนแพงมาอยู่กับเกษตรกรเขาซื้อหยังล่ะฮะ
สงครับ
ซื้อว่าสงเนาะคุณพ่อสงพี่น้องอยู่บ้านโพนแพงตำบลม่วงไข่เนาะ
ครับผม บ้านแพง ครับตำบลเมืองไทย
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครแม่นเด้เนาะ
ครับผม
ครับ
เพิ่นมีควายแม่ลูกพี่น้องควายแม่ลูกควายโคมเข้าห้องพี่น้อง
กล้วยคุ้ม
โอม
ลูกเถิกเนาะลูกเถิก ได้ลูกจักตัวแล้วเพิ่นนี่
คนนี้ผมจะได้นี่ตัวที่สองครับ
โอ้เป็นลูกสอง
ครับผม
ลูกสองพี่น้องลูกสอง
สนใจกับมาคุยกันได้
ความสูงของเพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะ
134บวก
134บวกพี่น้องเป็นควายลูกสอง ควายลูกสองลูกยังน้อยยังบ่เสื่องหรอกเนาะ
บอครับบอ
ยังบ่เสื่องพี่น้อง เป็นควายลูกสองพี่น้องลูกสองแต่ว่าก็เป็นควายบ้านๆเนาะ เป็นควายลูกบ้านๆยังบ่แม่นควายพ่อพันธุ์หรอกเนาะ
เว้ย เว้ยกับว่าทางนั้นดอกแต่ว่าลูกพันธุ์ดอกครับเลย
ควายบ้านๆควาย โอ้ลูกเป็นลูกพ่อพันธุ์อยู่จากมันพันธุ์หยังเบิ่มกลางทง
เออลูก
เออลูกบักเบิ่มกลางทงพี่น้อง
บ่มกลางทงสนใจกับว่าคุยกันได้
สนใจจังมาคุยเพิ่นว่า บ้านนี้เฮาห้องไว้ราคาห้องเท่าใดล่ะบัดราคามัน
ห้อง55นี่แหละครับแต่ว่าคุยกันได้
โอ้ ห้อง55ก็ยังมาคุยได้อยู่ยังต่อรองได้เนาะ
ได้
อันผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามาคุยกันมาต่อรองกันเบิ่งเพิ่นห้องไว้
ครับ สนใจค่ะ ก็ได้
55สำหรับคนที่ว่าทุนบ่หลายเนาะ
ครับผม
ทุนน้อยๆเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อพัฒนาเอาพี่น้องเป็นควายบ้านๆควายบ้านๆจังมาคุยมาต่อรองกันเบอร์โทรเฮาก็อยู่ในแม่บ้านเนาะ
คุยกันได้เว้ากันได้ ถือใจกันกา ครับครับเรื่องแม่บ้านครับผม
จังเปียวในแม่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรมันพี่น้องเบอร์โทรนำแม่บ้านเพิ่นว่าเบอร์โทร เพิ่นจำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ก็นำแม่บ้านพี่น้อง
ผมเหรอว่าถือโทรศัพท์เพียหรอก
เพิ่นย่านแม่บ้านย่านโทรหากิ๊กเพิ่นเลยบ่ให้ถือ เขาเป็นคนขี้ดื้อแน่ ตั้งแต่นี้ก็ไปบ้านไหนก็เขาก็ได้ซาอยู่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ หันผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้เพิ่นห้องไว้ราคา55บ่
ครับผม
55เป็นราคาห้องเนาะ
ครับราคาห้องคุยกันได้ครับรองกันได้รองกันได้
ยังต่อรอง ยังต่อรองยังคุยกันได้อยู่พี่น้อง
เอาจนพอใจหมดละครับ
มาคุยกันสักก่อนเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งโตเป็นๆมันรถเนาะ
ครับ
เขามาบ้านโนนแพง
เอาผมแพงไปแล้วครับ
เฮียนอยู่หน้าวัดเนาะนี่พี่น้องนี่วัดมาวัดถามหารถวัดบ้านโนนแพงว่าซั่น
หน้าวัดครับหน้าวัดต้นแพง ครับ
เฮียนพ่อใหญ่สง อยู่ไสว่าซั่นถามหามาเบิ่งควายนี่นะอยากเบิ่งควายน้ำเล่าว่าซั่นมาพี่น้อง เอามาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายแม่ลูก
หน้าท่านมันอืด
ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้ มาโลดพี่น้อง มาเบิ่งตัวเป็นๆ มันเลย มาคุยกัน
มาคุยกัน
แข้วมันอยู่แข้วสองบ่ หรือแข้วสี่
บ่เด้ ผมคุยว่าแต่แข้วนั่นเลย แข้วสองเลย
เนาะ แข้วสอง แข้วสองพี่น้อง ควายลูกสอง
ควายลูกสองครับ
ลูกสองพี่น้อง ผู้ใดสนใจจั่งโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเบอร์โทรนำแม่บ้านเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เบอร์โทรพ่อบ้านไว้ เพิ่นย้านพ่อบ้านโทรหาจิกบ่
บ่ได้ถือโทรศัพท์ดอก
บ่ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น บ่เฮ็ดเป็นอยู่
บ่เป็นดอก แต่ข่อยเองบ่เป็น
บ่ เบอร์ใดล่ะเบอร์เพิ่น
แต่หาหมออัน ลูกไล่เข้าไปให้
โอ้ จำได้บ่เบอร์เฮา
ฮะ
เบอร์เฮาจำได้อยู่บ่ ศูนย์หยังเกาะ 098 232 8179 ผู้ใดถือโทรศัพท์นี่ ชื่อว่าจั่งใด คุณแม่ติ๊ก เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรคุณแม่ติ๊ก คันผู้ใดสนใจควายเพิ่นแล้วก็โทรมาสอบถามราคานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ กะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ